เป็นครั้งที่สองครับ ร้านปูจองนายอย
ยำแซลมอน เอาไม่
มีสนามให้เด็กเล่นด้วย ร้านปูจองนายอย เรามากินเป็นครั้งที่สองแล้ว
ตาถ่าย ถ่ายตรงนู้นมันเลย ปลาคัง
ให้สายแน่นเพิ่นจ้องดาว ก็ย้อนว่าฮักคน
กินได้อร่อยนะ หนูจะเอาปีกไก่ทอดไหมล่ะ เอาไหม
ชีวิตบ่ดี
อ๋อหนูเอาปีกไก่ทอด
ไปลง YouTube หน่อยนะ
กินเลยลูกกินเลย ใช้มือหยิบเอาเลยถ้าไม่ถนัด ไม่หมดนะเอาเอามาให้คุณตาไม่เป็นไร
เย็นหมด
อ่า นี่ไงปีกไก่ทอดน้ำปลาหนูอ่ะ
ผมชอบกิน
ความหลังยัง และเขาทิ้งคนที่จะไปฉันได้ซึ้งได้เศร้าอีกครั้ง ตอบมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค้นในใจเธอคิดเราว่าเธอนั้นซึ้งรักฉัน
แกะไม่ได้
ถ่ายยูริกับมุลินมั้ง
แกะไม่ได้อ่ะ
อายาแกะให้มา
คุณพี่จ๋าไอติมแบบนี้หนูก็ชอบกินนะ
มันไม่ละลายหรอก
ปล่อยให้ความเจ็บร้าวใจ ทิ้ง ทางฉัน มองให้ลึกลงไป และจะเห็นแววตา กัดเลยกัด จริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้งตอบมา จากหัวใจ ไม่สาย ร้องไห้จาก เมื่อเธอนั้นทำดีสุดแล้ว ก็ไม่แค่เสียงคนเราดา ต้องเหยียดหยามทำไม่จริงทิ้งกันไป ไม่ทำให้ถึงตาย แต่สักวันก็คงหายแค่ผู้หญิงไม่โสดไม่สิ่งทิ้งกันไป ไม่ทำให้ถึงตาย สุดท้ายฉันคงเป็นแค่นิทาน สุดท้ายฉันคงเป็น
ได้งานช่ำชองไม่ติดสักคำ
เมากิ้งอ่ะ มีความสุขไหม
มาก ขอบใจลูกสาว ขอบใจ
จริงเธอน่ารัก
โอ้โหกินจนหมดเลยว่ะ
เธอรู้เต็มอก มาเมื่อเธอเลือกทางเดินใหม่ ทุกครั้งที่ฉันก็ยินดี
แล้วไปเช็ด ไปเช็ดมือไป ไปเช็ดมือนะ
ฉันรักเธอได้ยินหรือเปล่า
ยูเรียเอาถุงเก่าน้องมาให้ยายหน่อย
รักเธอมากกว่าเคย
ตานี้ถือไปด้วยนะ
ดังเดิ
นี่
ม แต่ฉันยัง
ตอนนี้เหลืออีกไม่กี่โต๊ะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่งเรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วครับ จากร้านปูจองนายอยครั้งที่สองกลับมาแล้วเรามารับประทานอาหารที่ร้านปูจองนายอย คลองสามอ่าของ
ตามใบสั่ง ตามใบสั่ง
ตามใบสั่งลูกสาว ลูกสาวบังคับให้มากิน
มีตามใบสั่ง ห้ามนอกเหนือกว่านั้น
นะ ห้ามนอกเหนือกว่านั้น ก็มีความสุขขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่ในทริปหน้า ทริปหน้าก็คงจะเป็นไปแคมปิ้งเนาะประมาณก่อนสงกรานต์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก่อนจะมานั่งกินร้านนี้ แม่นั่งกินข้าวกับจอม <laughs> นั่งกินข้าวกับป้าจอม อยู่ๆลูกสาวก็โทรมาแม่เดี๋ยวโอนเงินให้แล้วไปพาหลานไปกินที่ร้านอาหารกัน อ่ะโอเค จบ
โอเค จบทริปนี้ด้วยความสุขนะฮะ พบกันใหม่ทริปหน้าที่ อ่ากางเต็นท์นะครับ โอเคครับ